สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะกับตัว สองคอในตำนานของพี่เสก LOSO นะนี่มาชมความงามก่อน ตัวนี้ใครๆก็รู้จักใน เอ็ม วี แล้วก็ในคอนเสิร์ตนะครับผมในคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตำนานมากเลยนะที่ใช้เล่นบนเวทีเลยนะตัวนี้เนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ไม่มีการเว้นช่วงมานานมากเลยไม่ได้ผ่านการดูแลรักษามาก็คือ จนมาถึงวันเนี้ยมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่นะก็มาทำการบูรณะมันอีกครั้งหนึ่งมาทำการทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะโอเคตรงนี้วงจรเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมทุกอย่างทำใหม่หมดเลย ตัวนี้เป็นตัวล่างเป็นอะไรตัวล่างเป็นหกสายปกตินะครับผมตัวบนเนี่ยจะเป็นสิบสองสายสิบสองสายเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเออหัวก็เป็นหกสายหลัก ตัวนี้จะเป็นตัว tuner ของตัวอุปกรณ์หัวตัด ที่มาทำการเป็นตัวคู่ผสม ของตัวของสายหลักนะครับผม นะฮะมามาลองฟังเสียงกัน ตัวนี้นะฮะมีวงจรเพิ่มเติมขึ้นมาคือวงจรตัวนี้คือตัว เลือกที่จะเล่นตัวล่างหรือเล่นตัวบน ตัวล่างเนี่ยก็คือเล่นตัวล่างตัวบนก็คือเล่นในคอบนนะฮะตัวตัวกลางสามารถที่เล่นพร้อมกันได้เลยนะครับผมทำให้มันง่ายต่อการใช้งานนะฮะ มาฟังเสียงตัวล่างกันก่อน เปิด volume แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ volume tone เลือก selector ได้ นะครับผมอ่ะมาลองตัว บนกันบ้าง เห็นไหมได้ซาวเสียงสิบสองสายเลยนะฮะอ่ะมาลองฟังเสียงตัวอื่นบ้างตัวแก๊กอื่นบ้าง อ่าแน่นอนว่าเพื่อนๆได้ยินตัวเสียงตัวกีตาร์ตัวนี้ บนเวทีแน่นอนอ่ะมาลองโซโล่กัน ในภาคของเสียง distortion กันบ้างนะฮะ ถามว่าเพื่อนๆถามว่าแรงไหม มาฟังเลยนะ อ๋อถือว่าเสียงก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะตัวนี้อ่ะตัวบนก็เป็นเสียงตัวบนที่เป็นตัวสิบสองสายเนี่ยถามว่าเล่นเสียงแตกได้ไหมก็ถามว่า มาลองดู เห็นไหมฮะนี่เล่นสองตัวพร้อมกันก็ได้ อ่าอยู่ที่ว่าพี่เสกเนี่ยจะไปเล่นแบบ tapping ไหมนะ ได้เหมือนกันนะอ่าเห็นไหมทุกอย่างเปิดเปิดเปิดปิด volume tone นะครับผมก็แน่นอนฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นตัวนี้บนเวทีแน่นอนนี่นะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับผมไว้โอกาสหน้าโอเคครับผมครับสวัสดีครับ